สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วเด้อครับโสกันก่อนนอน ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบภาษาอิสานบ้านเฮา กับบ่าวดอน พรบำเพ็ญผู้เว้าอยู่นี่ครับพี่น้อง สวัสดีผู้ฮักผู้แกนกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ้ายน้อง นะครับที่ มัก ชื่นชอบในการพูดคุยกันในแบบฉบับภาษาอีสานนะครับ เมื่อนี้ก็บ่เว้าหลายเรื่องหลายเล่านะครับอากาศก็ฮ้อนอีหลี แล้วก็ พายุฤดูร้อน ที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยในช่วงวันที่ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบหกสิมีอิทธิพลฮอดมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ ก็ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สามมื้อที่ผ่านมานี่ก็สร้างความเสียหายให้หลายจังหวัดเด้อครับ สามสิบกว่าจังหวัดเด้เท่าที่ฟังข่าวมานี่มีหลังคาเรือน บ้านเรือนทรัพย์สินเสียหายจาก ลมกระโชกแรง ฝนตกบักเห็บ ฟ้าร้องฟ้าผ่า นะครับตลอดจนมีรอบนี้มี พี่น้อง ประชาชนคนไทยเฮาเสียชีวิตจากภัยธรรมชาติครั้งนี้นำ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนใจพี่น้องไว้ครับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในขณะที่มันเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าฮ้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกนั้นอย่าไปอยู่กลางเดินเด็ดขาดถ้าไปอยู่กลางเดินในฟ้าผ่าได้ นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆการสื่อสารต่างๆบ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์มือถือหยังหมดนี่ปิดไว้ซะก่อน นะครับ อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มันสิล้มใส่หัวแล้วก็ฟ้าสิผ่าก็ได้ ถ้าอยู่ในเมืองอยู่ในอำเภออยู่ในจังหวัดก็อยู่ไปอย่าไปอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงมันสิปลิวมาใส่เฮาทำนองนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่น้ำมันนอกมันหน้าก็อย่าไปอยู่น้ำเดินอย่าไปอยู่น้ำกลางแจ้งในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงให้อยู่ในเฮือนในบ้านในเรือนที่แข็งแรงนะครับ เอาฝากไว้ครับพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยกันเพราะว่าจากนี้ไปหาฤดูฝนนี่มันยังสิเกิดพายุฤดูร้อนอีกจังสิอยู่หลายรอบ มองได้บ่เกิดก็บ่เป็นหยังครับคือหมายว่าพายุฤดูร้อนมันสิบ่คือพายุดีเปรสชันบ่คือพายุฤดูฝนพายุไต้ฝุ่นพายุโซนร้อนอีหยังสั่นมันบ่คือกัน ถ้ายามพายุ ยามฝนมันสิตกเป็นบริเวณกว้าง ตกได้ฝนได้น้ำหลาย นะครับลมแห้งมาแห้งอยู่แต่ว่าบ่แห้งคือ พายุฤดูร้อน ส่วนพายุฤดูร้อนมันบ่เกิดไปทุกหม่องเลยมันเกิดเป็นบางแห่งเกิดเป็นจุดๆไปหม่องใดบ่เกิดก็แล้วไปหม่องใดเกิดกับลมแห้งมากมาเลยทางเข้าเดียวเท่านั้นเด้สามสิบนาทีชั่วโมงนึงเท่านั้น นะครับ ผ่านไปแล้วก็ผ่านนะครับหลังจากฝนตกไปแล้วก็อากาศเย็นดีขึ้นมือนึงนี่แหละ มือสองมาก็ร้อนคือเก่าแต่ว่าในขณะที่มันเกิดลมกระโชกแรงหรือบักเห็บตกฟ้าผ่าเนี่ยมันอันตรายได้ลมพัดหลังคาเฮือนปลิว ทรัพย์สินเสียหายฟ้าผ่าคนได้โอ้ยบ่อึดเนี่ยแต่มันเสียอันตรายก็ระมัดระวังต่อไปครับหลังจากเบิดสาวนี่ครับพี่น้อง เบิดสาววันที่ยี่สิบหกเมษายนมื้ออื่นนี่ กะกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์มาประมาณปลายเดือนมาอีกได้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอิหยังไปทำนองนี่มาอีกระลอกหนึ่ง ซึ่งพายุฤดูร้อนนี่มันก็สิมาอยู่สิเรื่อยๆจนกว่าประเทศไทยสิเข้าสู่ฤดูฝนตามปกติ พายุฤดูร้อนมันจังสิเบิดไป ต่อต่อไปมันกลางๆเดือนพฤษภาคมมันเข้ามันเข้าสู่ฤดูฝนตามปกติ ไอ้ลมกระโชกแรงหยังมันนี่ก็สิไข้แน่ลงดอกนะครับ เอาเรื่อง การยืนยันตัวตนนะครับพี่น้อง ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ผู้ลงทะเบียนผ่านนั่นแหละแต่ว่าผู้ใดบ่ทันได้ไปยืนยันตัวตนอยู่ธนาคารธกส อยู่ธนาคารออมสิน อยู่ธนาคารกรุงไทย ผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน ไว้แล้วนะครับบ่ทันได้ไปยืนยันตัวตน ว่าง่ายว่า รอบวันที่หนึ่งเมษายนน้ำเขาหันบ่ได้ใช้สิทธิ์น้ำเขา บ่ได้เงินเขาบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดก็เพราะว่าบ่ทันได้ไปยืนยันตัวตนผ่านด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด การยืนยันตัวตนรอบสอง รอบสองหมายความว่าผู้ใดบ่ทันได้ยืนยันตัวตนรอบแรกนั่นรอบสองก็หมายความว่าต้องยืนยันตัวตนผ่าน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นต้นไป จนบ่เกินวันที่ยี่สิบหกเมษายนอันนี้เขาว่ายืนยันตัวตนผ่านในรอบที่สอง กับมืออื่นนี่เป็นมือสุดท้ายของการยืนยันตัวตนรอบสอง คือผู้ใดสามารถไปยืนยันตัวตนให้ผ่านภายในมืออื่นคือวันที่ยี่สิบหกเมษายนนี่ สิได้ใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งพฤษภาคมครับเงินเขาบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด เป็นสิทธิ์ของเดือนพฤษภาค่าซื้อสินค้าก็สามร้อยค่าแก๊สแปดสิบบาทต่อสามเดือนค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบต่อเดือนกับเขาในบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดในขณะเดียวกันวันที่หนึ่งพฤษภานี่ ก็ สิทธิ์ซื้อสินค้าของเดือนเมษาเขาก็สิทบเขามานำก็เป็นว่าสิได้วงเงินซื้อสินค้าหกร้อยในวันที่หนึ่งพฤษภาเอ้าก็อย่าอย่าลืมอย่าพลาด ผู้ใดบ่ได้ยืนยันตัวตนนั่น ผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เอาไว้แล้วนั่นผ่าน นะครับ ผ่าน ก็ ให้ไปยืนยันตัวตนเมื่ออื่น ที่ธนาคารธกสออมสินกรุงไทยขั้นยืนยันตัวตนผ่านแล้วปั๊บ วันที่หนึ่งพฤษภาคมเขาจะได้ใช้สิทธิ์นะครับ แต่ว่า คันผู้ใดเป็นผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เอาไว้แล้วได้รับสิทธิ์เอ่อเป็นผู้ผ่าน ลงทะเบียนผ่าน แต่บ่สามารถยืนยันตัวตนภายในมืออื่นผ่านได้นี่ ก็แปลว่ายืนยันตัวตนช้ากว่าวันที่ยี่สิบหกเมษายน สมมติว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจึงไปยืนยันตัวตนผ่านนี่ผู้ใดยืนยันตัวตนผ่านในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนจนไปถึงยี่สิบหกพฤษภาคมก็สิได้ใช้สิทธิ์ช้าออกไปอีกได้ ก็สิได้ใช้สิทธิ์หนึ่งมิถุนายนพุ่น เพราะฉะนั้น มื้ออื่นจังเป็นมื้อสำคัญเติบ ผู้ใดอยากใช้สิทธิ์ ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี่ ให้ไปยืนยันตัวตนให้มันผ่านภายในมื้ออื่นนี่ครับผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์แล้วเออผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐผ่านแล้ว แต่บ่ได้ยืนยันตัวตนนั่นมื้ออื่นสำคัญมากเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายของรอบสอง ให้ไปยืนยันตัวตนให้มันผ่านภายในมื้ออื่น คันผ่านภายในมื้ออื่นนี่สิได้ใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภาคมหกหกครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดลืมเข้าบ่ได้ไปยืนยันตัวตนให้มันผ่านภายในมื้ออื่น หรือไปยืนยันตัวตนมื้ออื่นอยู่แต่มันบ่ผ่านจังซี่ แต่ว่าก็สิไปสิได้ไปผ่านในช่วงหลังไปพุ่น คันผู้ใดยืนยันตัวตนผ่านในยี่สิบเจ็ดพฤษภายี่สิบเจ็ดเมษายนถึงยี่สิบหกพฤษภาคมก็สิได้ใช้สิทธิ์ช้าออกไปแทนที่สิได้ใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภาคม ก็สิได้เริ่มใช้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกหนึ่งมิถุนายนครับเพราะนั้นกับมื้ออื่นสำคัญเด้อบอกกันพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้ไปยืนยันตัวตน มื้ออื่นมื้อสุดท้ายของรอบสองครับ ถ้าไปยืนยันตัวตนให้มันผ่านภายในมื้ออื่นนี่ก็สิได้ใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภา นะครับ อ้าวอย่าลืมอย่าพลาด พี่น้องอสมส่งรายงาน มื้อนี้ครับ ส่งรายงานภายในมื้อนี้ รายงานอสมหนึ่งนั่นเพราะว่าตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขแล้วเขาให้ส่งรายงานอสมมหนึ่งทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนผู้ใดส่งทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนนี่สิได้ค่าบริการโดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเพิ่นสิรับรองผลงานให้ ก็สิได้ค่าบริการต่อไป บ้านในผู้ใดลืมเนี่ยบ้านผู้ใดลืมส่งมาทางวันที่ยี่สิบห้าสิจังไดสิได้เงินค่าบริการพันหนึ่งนำเขาบ่ ได้ครับแต่ว่าต้องส่งบ่ให้ช้ากว่าวันที่ยี่สิบแปด เพราะว่าเวลาส่งทางแอปแอปสมาร์ทอสมมันส่งง่ายอยู่เขาลืมส่งวันที่ยี่สิบห้าเขาไปส่งวันที่ยี่สิบหกก็ได้ผู้ใดลืมวันที่ยี่สิบหกก็ส่งวันที่ยี่สิบเจ็ด ผู้ใดลืมวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ส่งได้วันที่ยี่สิบแปด ถ้าผู้ใดลืมวันที่ยี่สิบแปดก็ซอยบ่ได้แล้วครับเขาให้เวลาตั้งหลายมื้ออยู่เพราะนั่นก็แปลเป็นว่ามันสามารถส่งในห้องวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เช่นเดียวกันกับผู้ส่งเป็นแบบกระดาษ ผู้ส่งเป็นแบบกระดาษเขาให้ส่งวันที่ยี่สิบห้าส่งกับประธานอสมหมู่บ้าน ประธานอสมหมู่บ้านรับรองกับให้ประธานอสมตำบลรับรองเสร็จแล้วเขาก็ประธานอสมตำบลสิรวบรวมส่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภายในบ่เกินวันที่ยี่สิบแปดนั่น ก็แสดงว่าจริงๆแล้วมันสามารถอำเภอเพิ่นถาฮอดวันที่ยี่สิบแปด คันผู้ใดลืมส่งแบบกระดาษนะครับ ผู้เฮ็ดแอปสมาร์ทอสมบ่ทันเป็นแต่ว่ายังส่งแบบกระดาษอยู่นั่น คันลืมวันที่ยี่สิบห้าก็ส่งวันที่ยี่สิบหกก็ได้ ก็วิ่งแล่นไปให้ประธานอสมหมู่บ้านประธานอสมตำบลเส้น เขาก็เอาไปส่งสาธารณสุขอำเภอภายในบ่เกินยี่สิบแปดเอาเองก็ได้ ยกตัวอย่างวันที่ยี่สิบแปดจะคือพ่อจังซี่ว่าเจ้าของเทศจังซี่เฮ็ดวันที่ยี่สิบแปดก็ยังทันเด้ครับ เสร็จแล้วก็ไปให้ประธานหมู่บ้านเซ็นแล่นไปให้เพิ่นเซ็นเอาเองแล่นไปให้ประธานอสมตำบลเซ็นก็เจ้าของก็ถือส่ง ภายในวันที่ยี่สิบแปดเอาไปส่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็ยังทันนะครับ กูรีกูจ่อเฮ็ดให้มันทันเด้อครับเด้อ แล้วก็ถามว่าท่านไปให้วันที่ยี่สิบแปดอีหลีก็บ่ได้ท่อนแล้วเพราะว่าเขาถ่าเลยสาสุดบ่เกินวันที่ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ต้องศึกษาไว้จำให้แม่นเลยครับอสมหนึ่ง แล้วก็จำจำโดยเลขว่าสองห้า อสมหนึ่ง สองห้าอสมหนึ่งแปลว่าหยังแปลว่ารายงานที่เฮ็ดให้เขาได้เงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็ส่งเดือนละเทื่อ ก็คืออสมหนึ่งส่งเดือนละหนึ่งครั้ง สองห้าเป็นหยังวะนี่สองห้าก็คือส่งถึงวันที่ยี่สิบห้าคันเขาจำได้ว่าอสมหนึ่งสองห้าจำให้ขึ้นใจจริงๆพอวันที่ยี่สิบห้ามาเฮ็ดโลดบ่ต้องให้ไผบอก มันก็จะสิบ่พลาดเงินค่าบริการ หนึ่งพัน บาทเด้อครับพี่น้องเด้อ เอามืออื่นพี่น้องชาวนาครับรับเงินสูงสุด หกพันสามร้อยหกสิบสามบาทสามสิบหกสตางค์เงินหยังไปเบิ่งก็ดู เป็นเงินโครงการประกันรายได้เข้างวดยี่สิบเจ็ดครับสำหรับพี่น้องชาวนา ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าวแปดถึงสิบสี่เมษายนหกหก ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนได้เงินส่วนต่างข้าวชนิดเดียวครับก็คือข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ได้ส่วนต่างตันละ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง บาทครับพี่น้อง เกษตรกรผู้ได้เงินสูงสุดก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวหอมมะลินอกพื้นที่สามสิบแปดไร่ อันนี้เพิ่นให้ประกันรายได้สิบหกตันเลย ส่วนต่างได้ตันละ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง บาทเก้าสิบหกตันคูณด้วย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง บาทก็สิได้เงินสูงสุด หกพันสามร้อยหกสิบสาม บาทสามสิบหกสตางค์โอนเงินนี่แหละครับผู้ใดลงทะเบียนปลูกสามสิบแปดไร่หรือลงทะเบียนปลูกเกินสามสิบแปดไร่ก็ได้ประกันรายได้สูงสุดได้เท่ากันได้สิบหกตัน ตันละ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ก็ หกพันสามร้อย กว่าบาทครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนปลูกหน่อยกว่าสามสิบแปดไร่ได้บาทนี่ ลงทะเบียนปลูกระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดไร่นี่อยากรู้ว่าเจ้าของได้จักบาทก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกนั่นแหละครับคูณด้วยไร่ละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสองสอง บาท ก็สิเป็นเงินที่ได้รับ โอนมื้ออื่นครับยี่สิบหกเมษายนหกหกโครงการประกันรายได้เข้างวดยี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันงวดยี่สิบแปดกระจายมื้ออื่นด้วยกัน ผู้ที่ได้เงินงวดยี่สิบเจ็ดกับงวดยี่สิบแปดเป็นคนละคนกันเพราะว่าเป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วแล้วก็ระบุวันเกี่ยวข้าวคนละมื้อ งวดยี่สิบแปดเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบห้าเมษายนถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกหกครับ ก็ได้ส่วนต่างหรือได้ประกันรายได้งวดยี่สิบแปดนี่ได้ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ชนิดเดียวครับได้ส่วนต่างตันละสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ยี่สิบห้าสตางค์ ผู้ลงทะเบียนปลูกสามสิบแปดไร่ได้สูงสุดได้สิบหกตันตันละสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์เอาสิบหกตันคูณ สามแปดหนึ่งจุดสองห้าก็สิมีผู้ได้เงินสูงสุด หกพันเอ็ด อันนี้งวดยี่สิบแปดครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ผู้ได้ หกพันเอ็ด ก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกสามสิบแปดไร่หรือเกินสามสิบแปดไร่ รัฐบาลเพิ่นจ่ายรายได้ประกันรายได้เท่ากันก็คือจ่ายสิบหกตัน คูณด้วยตันละ สามแปดหนึ่งจุดสองห้า ใส่ได้ หกพันเอ็ด ผู้ใดลงทะเบียนหน่อยกว่าสามสิบแปดไร่ก็คือลงทะเบียนปลูกระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดไร่ครับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่งวดยี่สิบแปดนี่ ยังรู้ว่าเจ้าของได้สักจักบาทก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดไร่ลงทะเบียนปลูกจักไร่ก็ เอาจำนวนไร่ตั้งไว้คูณด้วยไร่ละหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทสิบแปดสตางค์คูณกันเข้าไป ก็สิเป็นเงินที่ได้รับครับพี่น้องเพิ่นสิโอนมื้ออื่นนี่ ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกันรายได้เข้างวดยี่สิบแปดสรุปแล้วโอนสองงวด ในมือเดียวกัน คืองวดยี่สิบเอ็ดกับงวดยี่สิบแปดผู้สิได้เงินประกันรายได้งวดยี่สิบเจ็ดกับผู้สิได้เงินประกันรายได้งวดยี่สิบแปดเป็นคนละคนเพราะว่าเป็นชาวนาคือกันปลูกข้าว หอมมะลินอกพื้นที่คือกันแต่ว่าระบุวันเกี่ยวข้าวบ่คือกัน นะครับได้เงินบ่เท่ากันพร้อม ตามที่กล่าวมานี่ครับพี่น้อง ครับโสกันก่อนนอน คืนวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่คุณน้องที่มาฟังกันด้วยครับ ก็ ขออวยพรให้พี่น้องเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย นะครับให้มีอายุยืนสุขผู้สุขคนขอเป็นผู้มีความสุข สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาได้ครับพี่น้องให้เป็นผู้ร่ำรวยให้ผู้เป็นผู้โชคผู้หมาน นะครับ ทำมาค้าขายทำงานนั้นก็ให้ มีฐานะ มีเศรษฐกิจดีขึ้นดีขึ้นตามระดับครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นเด้อครับวันนี้เด้อนอนตื่นให้ได้เงินแสนเป็นผู้โชคดีเป็นผู้มีความสุขแล้วก็มาพ้อกันใหม่ในมื้อต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน